อ้าวเราคุยไว้แล้วว่าอะไรมาเราก็จะเหมา
เราก็ วันนี้ วันนี้เราจะเหมา
ไอติมกะทิ
โอ้
บอสเล่นใหญ่ยิ่งกว่าโรงละครสยามพิฆเนศอีกนะ
ตัวรู้ปะเนี่ยว่าโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดน้ำพริกรสแซ่บมีอะไร
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โปรอะไรอ่ะ
โปรนะคะสองแถมสองนะคะสั่งน้ำพริกกากหมูรสดั้งเดิมของเรานะคะสองกระปุก
โอ้โห
รับไปเลยนะคะน้ำพริกหมูกระจกฟรีหนึ่งกระปุกและยังไม่หมดเท่านั้นแถมฟรีนะคะถุงผ้าอเนกประสงค์
โอ้โห โหแถมถุงผ้าอนามัยด้วยเหรอ
ไม่ใช่ถุงผ้าอเนกประสงค์นะคะใบใหญ่มากเอาไว้สะพายมีหลายสีมากเราจะขะไปให้นะคะ
โอ้โห อ๋อ อ่าเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
สอง ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากราคานะคะมูลค่ารวมสามร้อยเก้าสิบเก้าลดไปทัน
อ๋อ โหประหยัดไปอีก
ลดไปทันทีหนึ่งร้อยบาท อย่าลืมนะคะโปรสองแถมสองนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่สองถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เท่านั้น
จ้ะ อือฮึ
ไปช็อปได้นะคะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะเพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบอย่าลืมไปอุดหนุนแม่โบนะคะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยฝากไว้ด้วยค่ะ
วันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคน
คลิปอะไรอะ
ก็นี่แหละวันนี้แหละเราจะทำคลิปเหมาอีกเช่นเคยเป็นรถอะไรก็แล้วแต่
รถอะไรก็ได้เหรอ
จัดเลย
ถ้าตัวจะทำคลิปเหมาใช่ไหมเอาเป็นว่าถ้าใครก็ตามที่ผ่านมาหน้าบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ตอนนี้รถไอ้นี่มา รถไอ้นี่มารถหาเสียงมากูไม่เหมาพอแค่นี้ก่อน เออ เอาเงี้ยวันนี้นะ บอกเลยว่าที่เดิมเลยอะไรผ่านหน้าบ้านฉันจะเหมา
เหมาหมดทุกอย่างเลยนะ
ฉันจะเหมาให้เกลี้ยงเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่
รถ หาเสียง
อะไร <laughs> วันหลังจะเล่นอ่ะให้มันเป๊ะดิให้มันเป๊ะรถเบนซ์รถเก๋งรถบัสจักรยานมอเตอร์ไซค์อะไรก็ไปดิ
เออเอาไปเอาไปเดี๋ยวเขาเขาอยากเล่นมั้ง
โอ้ โหมียึกยักยึกยักอ่ะ
วันนี้ตัวจะเหมาหมดทุกอย่างเลยใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถเก๋งรถจันรถจักรยานรถอะไร
จะเหมาให้หมดเลย
สวัสดีก่อนแล้วกันสวัสดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับการเอาตัวรอดโดยการเหมา
เหมาแม่งให้หมด
ทุกอย่างที่ผ่านหน้าบ้าน
ทุกอย่างที่ผ่านมาบ้าน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นอะไรผ่านหน้าบ้านเลยเลยรู้ป่ะ
ไม่มีไม่อยากจะมีอะไรผ่านเลยบ้านน่ะ
ตั้งแต่เคป แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยอะตอนนั้นกะตั้งใจกะว่าจะเหมารถไส้กรอก
เออ ใช่
ไม่เคยผ่านอีกเลย วันนี้เราก็เลยจะตั้งตารอเลยไม่ว่าอะไรที่จะผ่านหน้าบ้านเรา
เป็นการด้นสดแบบสดๆเลยเผลอๆอาจจะไม่ได้แดกก็ได้ อี พี นี้อาจจะไม่ได้ลงก็ได้ถ้าทุกคนเห็น อี พี นี้แสดงว่ามีให้ลง
เออ
ถ้าไม่เห็นแสดงว่าไม่มีให้ลงรอ
รอสิคะ
จ้ะแค่นี้แหละ
เหนื่อยจนท้อต้องรออีกนานเท่าไหร่
เฮ้ย นั่นรถอะไรอะตัว
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
พี่รอนานไหมน้องเพิ่งมาถึง
ไอ้ปาล์มนี่
อ้าว ไอ้น้องปาล์มนี่
ไอ้ปาล์ม
ไอ้พร
เอามานี่ก่อนดิ
ขายอะไรคะ
วันนี้ขายติม
ไอติมอะไรอ่ะ ไอติมกะทิอ้าวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วเหรอ
เอ้ยไปเข้าไปข้างในเขาไปคุยโอ้
อาชีพเสริมอ่ะเนี่ยลูก
โหเดี๋ยวนี้มันเอาทุกอย่างจริงว่ะเฮ้ย
เฮ้ย ทำไงอ่ะวันนี้
เจอมันนาน อ้าวเราคุยไว้แล้วว่าอะไรมาเราก็จะเหมา
เราก็ วันนี้ วันนี้เราจะเมา
ไอติมกะทิ
บอสเล่นใหญ่ยิ่งกว่าโรงละครสยามพิฆเนศอีกนะ
พอนึกออกแล้วตัวตัวเคยดูไหมใน TikTok อ่ะ
อ๋อใช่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 
ตอนนี้ไวรัลเขากำลังมาเลยนะ
ไอ้ปาล์มเคยดูว่าไอติมคว่ำกลวยอ่ะ
เคยไหม
สับๆอ่ะ
แล้วเคยกินหรือยังดีวะ นั่นไง
แม่ค้าไม่เคยกิน
แม่ค้ายังไม่เคยกินเลย
วันนี้จัดเลยเคยกินไอติมของตัวเองยัง ไม่เคยก็บ้าแล้ว
ลองทำไหมลองทำตามไวรัลไหม
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะเหมาไอติมน้องปาล์ม
อ่ะ
มาทำตามไวรัล TikTok
ไอที่ไอสับๆอ่ะนะ
ไอติมกรอบๆสับๆรวมๆไม่รู้เอาเป็นว่าเราเหมาก่อนแล้วกันไอ้น้อง
มันจะได้เรื่องเหรอวะ โอเค
ไปลุยเลยเลยเอา
ไปเอากระมังมาถ้างั้นต้องไปเอากระมังมา
เดี๋ยวเขาขอไปเอากระมังก่อนนะ
โอ้ยแกะยากไหม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะถ้าใครหลายๆคนได้เล่น TikTok นะคะจะเห็นไวรัลหนึ่งที่มันเอาไอติมมาสับๆๆกันวันนี้เจอน้องปาล์มขายไอติมพอดีเลยแบบโชคดีมากไม่เคยร้อยวันปีไม่เห็นเคยผ่านมาขายไอติมปกติจะขายพวกกล้วยทอดแล้วก็มีขายอะไรบ้างน้องปาล์มตอนนี้น้องปาล์มขายอะไรบ้าง
ขายกล้วยทอดกับขนมจีนค่ะ
กล้วยทอดขนมจีน
อาชีพหลักเลย ผมขายแล้วอันหนึ่งยี่สิบบาทตักขายให้ลูกค้าด้วย
ไอ้บ้า ไอ้นี่ก็กินไอติมของตัวเองทั้งนั้น
มึงเหมาไหมเหรอ
พูดตายแล้วเอาเป็นว่าอันนี้สิทธิในถังนี้เป็นของพี่ยิ้มแต่เพียงผู้เดียว
อ่า
ยิ้มจะให้ใครกินก็ได้
ให้ใครกินก็ได้เหรอ
เออ
แม่กระเพาะไปไหนวะ
ไม่ให้
ไม่ให้แม่กระเพาะกินด้วย
อีเหี้ยด่าพี่ตั๋วด่ามึงนี่แหละเอาเว้ยวันนี้ปาล์มพี่เหมาแล้วเองอยู่กับพี่ก่อนนะไม่ต้องไปขายไหนแล้วนะเรื่องเลยอย่างนี้
ตัว เขาขอกินอันหนึ่งได้ป่ะแบบกินแบบดีๆอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้เอาน้องปาล์มมา
กินแบบดีๆ ที่เขากินกันอ่ะ
พี่ตักให้มันเองนะ
เอาลูกเดียวขอลูกเดียว
ไหนไหนไหนพี่ตักให้พี่ดิ โอ้ มึงจะอยากกินอะไรกันวันนี้วะเนี่ย
อยากกินโอ้โห นี่ขายกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้กูเหมาแล้วกูว่าตักเท่าไหร่ก็ได้ปกติปาล์มตักขนาดนี้ปะเนี่ย
ตักแบบนี้ แบบนี้กี่บาทอ่ะละกี่บาท
เยอะไป อู้เยอะไปก็ขาดทุนในควายเขาถามเขาบอกไง
<laughs> อันนี้คือปกติกี่บาทสิบบาทปะ
สิบบาทปาล์มขายเท่าไหร่สิบบาท
โอ้แต่ให้เยอะขนาดนี้ก็เจ๊งอะค่ะนี่นะคะทุกคน
มามาพี่พี่ชาติพี่ชาติมาเร็วขออนุญาตเลยนะถ้าอะไรไม่เพียบพร้อมมันเป็นการด้นสดจริงๆเราไม่ได้เตรียมแจกฉากอะไรเลยเนี่ยดูพี่ชาติเพิ่งแบบเก้าอี้มาเอง
อืม
ประทานโทษ
ต้องขออภัยด้วยถ้าผมว่ามันคุกคักคักคุกเคกคุกเคกคุกเคกอะไรเดี๋ยว อี พี นี้เองช่วยพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่เป็นคนตักเอง อ่ะเองแดกให้เสร็จก่อนเลยอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนแม่มึงไม่ให้กินอ่ะ
<laughs>
แม่ขายแม่นับกลวยใช่ไหมแล้วก็ตังสมมติหายไปสิบอันต้องขายให้ได้ร้อยหนึ่งเองกินกลวยเล่นทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ยเหมารถด้วย
อ่ะคอยส่งให้พี่ดิ
กูนั่งกูนั่ง
ใส่ถ่านมา
อันที่หนึ่ง
จุ่มลงไป
โอ้โห
อันที่สอง
ใส่ลงไป
ไหน นี่เหมือนไหมเหมือนไหมแบบนี้น้องปาล์มเหมือนไหม
มา ใช่ป่ะ
เหมือนเลย
เอากี่อันดีสิบไปเลยไหม
เฮ้ยถาดใหญ่
สิบเลยไหม
ถาดใหญ่
สิบอัน
สิบอัน
เดี๋ยวไปหาแก้วมาใส่ก่อนดีกว่า
เราอาจจะเหมาไม่หมดหรอก ล้อเล่น อ้าว
หืม
แล้วมึงก็ตักของน้องมันทะเละแล้วแล้วมึงจะเหมาให้ไม่หมดผมส่งให้
ตอนนี้เราก็ได้ไอติมที่เราจะเอาไปสับแล้วสิบอัน นี่นะฮะเป็นไง
โอ้
เออ เราจะต้องมาสับต่อหน้าท่านผู้รับประทานรับประแดก
ต้องให้แม่เชิญแม่ไปนั่งที่โต๊ะค่ะ
อันดับต่อไปเราก็จะสับมันออกไปเป็นเสียงเสียงชิ้นชิ้นแผ่นๆนี่ดูนะ
สับเป็นเสียง
หน้าไหมคะ ไม่เคยเห็นเลยเอาไอติมกูมาทำอะไร
ไม่เคยเห็นนะเด็ก
นี่
จับโต๊ะ โอ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ไม่แต่อันนี้เราต้องเรียน
เล็กเข้าตา นี่นะคะตอนนี้โอ้โห
ไอติมผัด
แต่ก็บอก
โอ้โห ช้อนมัน
มีช้อนด้วย
มันเอาช้อนมาแจก
เอาละครับเรียกหมามา
กินไอเจม
กินได้อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่าการที่ทำไอติมไอติมตำไอติมสับไอติมตำเฮียทั้งหลายต่างๆแล้วนะอร่อยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
อ่า สับ เออเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะ
หรือเราจะเป็นเพียงแค่ทาสการตลาด
มาใครจะเป็นคนแรก
อ่ะกินเลย
มาเดี๋ยวชิมให้ดูเดี๋ยวชิมให้ดู
กินเลยกินเลยทุกคน
ถ้าปากมันเหนียวดีกว่า
อือหือ
เย็นกว่าปกติว่ะ
อืม
เออเวลาสับอะมันเย็นนะ
เย็นมาก
อือหือ
อืม ไอ้เหี้ย
รสชาติ
อะไรอะ
สมอง
จริงเหรอมันเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะเรื่องความเย็นทิ้งไว้แต่เรื่องความอร่อยใช้ได้เพราะว่ามันมี
เป็นไง จริงเหรอ
นี่
ความหวานไอติมแล้วมันกรอบ
อืมอากูว่าไง
อร่อยกรอบ
รสชาติเหมือนเดิมเพิ่มความ
อร่อย
ถ้าเราสมมุติเราใส่ถ้วยอย่างเงี้ยบางทีเรากัดโดนไอติมมั่งโดนถ้วยมั่งจะไม่นั่นถ้าคลุกรวมแล้วอย่างนี้เลย
เฮ้ยเอาอีก
เข้าใช่ไหมแม่ว่าไง
รสชาติเหมือนเดิมเพิ่มความกรอบ
อ่า
ใช่ใช่มันเพิ่มความ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอกินยังไม่หมดเลยล่ะ
แนะนำเลยให้ทุกคนไปสั่งไอติมเนี่ยสิบอันเนี่ยแล้วก็มายำรวมแบบนี้อร่อย
เออสิบอัน
อืมโอเคครับ อี พี นี้ครับเป็นยังไงบ้างกับไวรัลการเหมาไอติมน้องมาผสมปนเปกับไอติมตักไอติมผัด
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ยกถังแล้วปล่อยให้น้องกลับบ้านก่อนดีกว่า
ไปปามไปกลับบ้านไปลูก
เอาเอาทั้งถังเลยเหรอ
ซื้อเขาแล้วไง
ไม่อยากยกเลยยกยกถังทั้งไอ้นี่ออกมาเลย
เอ้ยเอาของน้องเข้าไปทำไม
ขายไงเราซื้อแล้ว
เออ
ซื้อแล้วไอ้เจมส์
เคปามขอบใจมากไอ้กลวยด้วยกลวยด้วยกลวยด้วยพี่เอากลวย
มึงเหมาเฉพาะไอติมเนี่ยเหรอแล้วมึงเอาร่มเข้าไปทำไมอ่ะ
ยึดเลยทางเข็ง
แถมไอ้ปาล์มแถม กลับเลยลูกไม่ต้องงงลูกไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องงง
โอเค มีมีอาชีพแล้ว
ตังค์ยังไม่ให้เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอนไปให้เดี๋ยวโอนไปให้โอเค กลับไปเลยกลับไปเลยจ้าไปเถอะขอบใจนะ
เดี๋ยว เออตังค่าทีมอ่ะ
ขอบใจนะขอบใจนะปาล์ม บ๊ายบาย
เฮ้ยตังค่าทีมน้องมันอ่ะ
ไปแล้ว งง มึนไปเลย แล้วน้องปาล์มเดี๋ยวปาล์มกลับไปยังอ่ะ
เฮ้ยมาใหม่อ่ะ
อ้าวมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาใหม่
มันมาเก็บ
อ๋อเก็บตังค์มาเดี๋ยวลาไปก่อนมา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 
อ๋อมาอีกแล้วอ๋อ ยังไม่ให้ตังค์เลย
มามามางั้นเข้ามาเข้ามาแหม
โอเค
อี พี นี้เราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับไวรัลใน
ใช่แล้ว
TikTok รวมกับการเหมาของน้องแต่ว่าไอเรื่องที่ว่าเอาพี่เอาถังไอติมกับเปลือกติดตังค์ไว้ก่อนนะอันนี้เรื่องจริงนะ เออโอเคโอเค
ดูหน้าน้องดิ
แม่งจะร้องแล้วรอรอน้องเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตังค์ให้น้องหลังกล้องแล้วกัน
อ่าโอเค
โอเคอี พี นี้เราเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอยากให้เราทำอะไรเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับไวรัลอะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาได้เลย
คอมเมนต์มันฝากไว้ด้วยนะคะกับ
คลีโอ Fiber นะครับ
Cleo Fiber นะคะแล้วก็น้ำพริกรสแซ่บสองแซ่บแม่โบนะคะเข้าไปอุดหนุนแม่โบได้นะคะ
ใช่แล้วเจอกันใหม่ อี พีหน้าครับแล้วก็กับโปรโมชั่นดีๆท่านเข้าไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ
โอเค รอเลย
ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตามมาดีด้วย
หมดแล้ว